ใครมา
ขึ้นจะหักเหรอวะเพื่อน
ไม่หักดิ หักได้ไงนะ โอ้ย มาถึงอีกครั้งแล้ว ไม้ผุยังไม่ไม้ผุเนี่ย
อืม ยังดีอยู่
เหมือนฝนจะตกนะ
อืม
แต่มันก็ไม่ตก
แต่
ถ้าตกก็น่าจะดี
หลายรอบหมด
สมุนต้องแกะเปลือก ชอบเสียงดวงเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
อืม ผมไม่เล่น ไม่เคยเล่นโหด
เราเล่นอะไร
อืม
เราเล่นอะไร
ไม่เล่นอะไรเลยเพื่อน
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับพวกผมสองคนอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวอาณาจักรคนป่านะครับ ทุกคนวันนี้เราก็ได้เดินทางกลับเข้ามาที่บ้านป่าแห่งนี้อีกครั้งนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครจำบ้านหลังนี้ได้ไหมนะครับ ก็ทำไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ทุกคนช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยนะครับ ผมกับดิดก็เลยกลับเข้ามาทำหลังคานะครับ เพื่อที่จะป้องกันบ้านเนี่ยให้อยู่นานนะครับ แล้วก็อยู่ทนนะทุกคน ถ้ามันไม่มีหลังคาเนี่ยเวลาโดนฝนโดนแดดบ่อยๆเนี่ยไม้ฟากอะไรพวกนี้มันก็จะผุนะครับ นี่บางส่วนเนี่ยที่เป็นตอกนะครับ ที่เรามัดเนี่ยมันก็เริ่มขาดแล้วนะทุกคนนะ เราเลยจำเป็นต้องเข้ามาทำหลังคานะครับ แล้วก็วัสดุในการทำหลังคาเนี่ยเราจะไม่หาจากธรรมชาตินะครับ ทุกคนเพราะว่า ที่นี่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะหาพวกใบกระเพาะหรือว่าใบไม้ที่สามารถมาทำหลังคาได้นะครับ เราก็เลยใช้ซีลนะครับผม หรือว่าที่แรปอาหารนะครับ เป็น แผ่นใสๆแบบนี้นะทุกคนก็สามารถกันฝนได้นะครับผมถ้าเรามุงดีๆเนี่ยนะก็กันฝนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ วันนี้ผมกับดิดก็เลยจะเข้ามาทำหลังคานะครับ โอเคก็ จะขอนั่งพักอีกสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนแล้วก็จะไปหาตัด ไม้ไผ่ลำเล็กนะครับเพื่อที่จะมาทำจันเขาเรียกว่าอะไรจันทาน
เป็นทัน
ครับทำจันทานด้านบนนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะเอาซีลนะครับนะมาแรปมาปิดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะพักผ่อนก่อนนะครับแล้วก็เราเนี่ยไปตัดไม้นะครับผมลุยทำงานกันนะครับ เออได้สองท่อน ประมาณสักหน่อยนึง
ออกมาข้างนอกเลย
อืม
ประมาณนี้นะพอ จะเอาประมาณนี้
เออตรงข้อนี้นะ
เนี่ยนะ
เออ
โอเคมาดิ ตัดเลยเพื่อน
นี่เลย
ประมาณแบบนั้นทุกทุกตัวเลย หกตัว
เจ็ดเลยป่ะ
เจ็ดก็ได้เพื่อน
ตลกนะเรา ได้สองท่อน
อืม ส่งมาเลยเพื่อนส่งมาให้มัน อ๋อส่งมาก่อนนั่น
เราเอาไม่ไม่ไม่เอามาให้ผมตะกลางแล้วเนี่ย ฉันจะวัดยังไง
สองสี่หกพอแล้วมั้งเพื่อน
พอยัง
พอแล้วเราก็วัดแนวอย่างนี้ไง อย่างเงี้ย
นี่ อ๋อ โอเค อยากทำแบบไหนก็ <laughs> ทำไปดิ
<laughs> เดี๋ยวก็เหมือนเดิมอีกอะ
อะไร ลองผิดลองถูกไปคนเราอ่ะ
อืม
ไม่เคยทำถูกตั้งแต่เกิดหรอก
โอ้ยพูดจาดูดีมากเลย
ใช่ปะล่ะ
ใช่เพื่อนถูกถูกถูก
แต่บางทีมันก็ต้องคิดก่อนทำนะ
อืมถูกถูกถูก
ทำเสร็จแล้วก็ค่อยมาคิดเนี่ยมันก็อาจจะ
ผิดพลาดเทีย
ทำได้แต่ว่ามันอาจจะ
ผิดพลาด
เออมันก็อาจจะช้าหน่อย
ทางเทคนิคหน่อยนะ
อาจจะช้าหน่อย
อืม
แต่ก็ทำได้แหละ โอเคปะ
โอเค
ถึงปะ
โอเคถึงอยู่ อีกตัวหนึ่งพอ
นี่ปะวะ สุดยอดเลยว่ะพี่ดิดนี่ พี่ดิดนี่เป็นคนขยันมากเลย
อือฮึ
เอาเลยเลยดิ แตกหมดเลยเนี่ย
อืมโอเค ไปแล้วเพื่อน
ไม่ตรง ลงข้างล่างมา ไม่ได้กันฝนได้จริงเหรอไอ้ที่พักอันนั้น
อืม
ฮะ
ก็ลองดูดิ อ่ะเพื่อน
นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำจันทันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะลักษณะแบบนี้นะครับแต่ต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้แผ่นซีลนะครับ มามุงหลังคาของเราเลยนะครับไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะทุกคนตอนนี้ฟ้าก็ร้องตลอดนะครับแล้วก็ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะไม่รู้ว่าในคืนนี้เนี่ยฝนจะตกหรือเปล่านะทุกคน มึงขึ้นข้างบนใช่ปะ
อืม
จะหลุดไหมเนี่ย โอเคเสียวนะ ลำพัง
เออ ส่งมาเถอะ
โอเค
ส่งไว้นะเพื่อน
โอ้ย ทุกคนครับ ตอนนี้ มีตัวอะไรนะครับ มาร้องใกล้กับที่พักเรานะ เราเนี่ยกำลัง เดินไปส่องดูนะครับ ร้องหลายทีแล้วทุกคน ตอนแรกเนี่ยนึกว่านกนะครับ แต่ฟังไปฟังมาไม่น่าจะใช่ทุกคน เสียงคล้ายๆกับ เอ่อ อีเห็นนะครับ นี่นี่อยู่ไว้ตรงนี้ เบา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 ดีเบาก่อนดิ ดีไฟลงหน่อยเดี๋ยว สองตัว
ถ้ามีเสียงนี้ร้องแต่เสียงอื่นจะตามมา เงียบไปแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงเราปะ
มีคนก็ท้อหิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เสียงแค่ตรงนี้เอง สองตัวเนาะ มันลองเรียกกันนะ
เสียงกระท้อหินนี่อะไร
ไหน
ทอกทอก เงียบไปแล้ว จริงๆ
เดินไปดูดิ ไอ้ยอย่าเพิ่งส่องดิ อย่าเพิ่งส่องดิ ไปไปเดินไป อะไร
ตุ๊กแก ตุ๊กแกกระโดด
ดิด
ตกใจหมดเลย
ตกใจตุ๊กแกนะ
อืม
มันก็น่าจะตกใจเหมือนกันแล้วมั้งติดด้วย
เนี่ย
นี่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 
เสียงไปไหน
ขึ้นไปแล้วเนาะตุ๊กแก เอา
ตรงนู้น
ไปดิไปดิ
ได้ยินปะ
ไปดิไปดิไปเลย ขึ้นไปแล้วกลัวอะไรกับตุ๊กแกวะ ไปแล้วมั้ง ขอดูฮะ ฮะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกับดิดก็ขึ้นมายัง บนยอดเขานะครับนะ ขึ้นมาตามหาเสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เสียงก็ได้เงียบไปแล้วนะครับไม่รู้ว่า มันไปไหนแล้วนะมันน่าจะเจอแสงไฟเรานะครับ มันน่าจะหนีไปที่อื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เงียบไปเลยนะครับ ตอนนี้บอกเลยนะครับว่าอากาศเนี่ยร้อนมากๆเลยทุกคนนะ ร้อนสุดๆเลยนะ เจอปะดิ
ไม่เจอ
เห็นอะไรไหม
ไม่เจอเลย
เดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับไปที่พักของเราแล้วนะทุกคนครับก็พยายามส่องหาให้ทุกคนดูแล้วนะครับว่าเสียงที่เราได้ยินนะครับเสียงน่ากลัวเมื่อกี้เนี่ยมันคือเสียงอะไรกันแน่นะ เราเนี่ยขึ้นมาไกลมากๆนะทุกคนนะ เมื่อกี้เนี่ยก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ย เราได้ยินเสียงชัดมากนะครับมันน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละทุกคน
ใช่ เนี่ยมันอยู่บริเวณฝั่งนี้
เออ
แต่มันเรามาใกล้มันก็หายไป
ใช่ มันน่าจะเจอเราก่อนแล้วมันก็หนีไปมั้ง
อืม
โอเคนะครับก็เดี๋ยว ตัดภาพกลับไปที่กระต๊อบเลยนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ กระต๊อบแล้วนะครับทุกคนครับแล้วก็ได้หุงข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะกินข้าวแล้วนะครับเมื่อกี้หลังจากที่เราเนี่ยกลับมาถึงที่กระต๊อบเนี่ย เราก็ได้ยินเสียงนะครับผมเสียงร้องอีกแล้วนะครับ ก็ กลับมาถึงปั๊บมันก็ร้องต่อเลยทุกคนนะตอนที่เราขึ้นไปดูเนี่ยมันก็เงียบไปนะครับ ก็เลยไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นเสียงตัวอะไรกันแน่นะครับแต่ สิ่งที่เราสันนิษฐานก็คือน่าจะเป็นอีเห็นนะครับ ใช่ไหมดิด
ใช่
น่าจะเป็นอีเห็นนะทุกคนนะเพราะมีแต่อีเห็นเท่านั้นนะครับที่ จะร้องเวลาได้กลิ่นควันไฟนะครับ อ่ะตอนนี้พี่ดิดก็ได้เตรียม ข้าวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปกินข้าวกันบนบ้านนะครับ นี่ให้ทุกคนดูนะ วันนี้กับข้าวของเรามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับผม ก็มี ต้มกระเจี๊ยบนะครับผม มีมาม่านะครับมีพริกแล้วก็ผักนะแล้วก็ไข่อีกหนึ่งฟองนะครับทุกคนอุ้ย วันนี้เดือนนะ มาครับทุกคนมาทานข้าวพร้อมกันนะครับตอนนี้บนบ้านเราก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะเราเนี่ยเสียเวลากับ การที่เราเนี่ย เดินขึ้นเขานะครับไปหาเสียงปริศนาที่ได้ยินเมื่อกี้นะทุกคนนะก็เลยอาจจะเสียเวลาแล้วก็หลายฉากหลายตอนนะครับที่ไม่ได้ถ่ายทุกคนได้ชมนะครับผม
อืมความนิ่มกว่า
ก็ดีกว่าก็ก็ดีกว่า
เมื่อวาน
วันก่อนนะที่
มันนิ่มกว่าไหม
เออ
ใส่น้ำเยอะเลย
ดีนะใส่น้ำเยอะถ้าใส่น้ำน้อยน่าจะน่าจะแข็ง
ร้อน
นี่เขาจะใส่น้ำเยอะนะ
อืมร้อนเพิ่งร้อนว่ะ
พอดีเนี่ย นึกว่าเส้นมาม่านะเนี่ยเห็ดเข็มทอง
จะส้มมาม่าหน่อย
อืม อืมโอเคนะอร่อย ดับเบิลมาดิ ก็อร่อยนะ อืม น้ำพริกปลาร้า
อืม
อืมเรากินเช้าช้อน ปวดแขนปวดขา ปวด ครับทุกคนก็กินข้าวเสร็จได้สักพักแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้ปูที่หลับที่นอนนะครับก็พร้อมที่จะเข้านอนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่า หลังคาของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตั้งแต่ทำเสร็จแล้วผมเนี่ยยังไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเลยนะ นี่นะครับผม กลางคืนก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันก็สามารถนอนดูดาวนะครับดูพระจันทร์ได้นะถ้าวันที่ท้องฟ้าเปิดนะครับทุกคนครับนะก็เป็นแผ่นใสๆแบบนี้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็น หลังคาชั่วคราวนะครับนะทำไว้ป้องกัน ไม่ให้ไม้ฟากเนี่ย มันโดนน้ำนะครับนะเพื่อที่ไม้ฟากเนี่ยจะได้อยู่ได้นานนะครับทุกคนครับนะ เพราะว่าอีกไม่นานก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับผมคิดว่า ต้นเดือนหน้าเนี่ยฝนน่าจะตกนะครับผมน่าจะตก นะนี่บรรยากาศตอนกลางคืนนี่บอกเลยนะครับว่า ดีมากๆทุกคนนะช่วง หัวค่ำนี่อาจจะร้อนนะครับแต่ว่าตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วส่วนดินนี่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะครับหลับไปแล้วนะครับผมนะอากาศดีเกินนะ ก็อีกอย่างเราเนี่ยเหนื่อยกันทั้งวันด้วยนะครับนะ แล้วก็อีกอย่างเสียงเนี่ยที่เราได้ยินเนี่ยทุกคน ตอนนี้ก็เงียบไปแล้วนะครับแต่ตอนที่เรากินข้าวเนี่ยมันก็ ยังมีเสียงยังยังมีเสียงร้องตลอดนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมก็ จะนอนพักผ่อนแล้วนะครับผมก็ส่วนหลังคาเนี่ยอาจจะถ่ายทุกคนดูพรุ่งนี้เช้าอีกทีนะครับนะว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ไม่รู้ว่าจะกันฝนได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนะวันนี้ก็อย่ารอให้ฝนตกเหมือนกันนะครับจะได้รู้นะแต่ก็ไม่ตกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะกันฝนได้อยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่แต่ว่าถ้าเราเนี่ยทำซ้ำอีกสัก สองสาม รอบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะกันฝนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าอันนี้เราแค่ทำไปแค่ทีเดียวนะครับนะเรามุงแค่รอบเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะหลังคาบ้านของเราสำหรับวันนี้นะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะเข้านอนแล้วเหมือนกันนะครับยังไงก็นอนหลับฝันดีนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้านะครับ ตื่นแล้วเหรอดิ
อืม
ตื่นแล้วเหรอ
อืมหายปวดหัวยัง
อืม มันจะสกปรกไหมเนี่ยไอ้ดีเลย ไอ้ดีเลย ไม่นั่งเนี่ยดิ ดิด ไม่ได้ทิชชู่นี้อยู่เลย โอ้นี่นะ สวัสดีนะครับอรุณสวัสดิ์นะครับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับสว่างแล้วนะทุกคนผมก็ได้ตื่นมาต้มน้ำร้อนกินกาแฟยามเช้านะครับแล้วก็ฟังเสียงเอ่อเสียงนกเสียงสัตว์นะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่านกเยอะมากๆนะตื่นมาตอนเช้าก็ได้ยินเสียงนกเนี่ยร้องเรียกกันแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนเนี่ย ผมเนี่ยนอนค่อนข้างที่จะไวนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกเอ่อเหมือนมีอาการจะปวดหัวนะอ่าพี่ดิดก็ตื่นแล้วเหมือนกันนะครับทุกคนครับแต่ก็หลับต่ออีกแล้วนะครับนี่นะ เด็ด
ว่า
ตื่นตื่นเพื่อน กลับบ้านแล้ว
อืม อืมยุงเยอะ
<laughs> ยุงเยอะจริงๆนะทุกคนตรงนี้คือแบบว่ามีแต่ยุงทั้งนั้นเลยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยขึ้นไปดูหลังคานะครับที่เราเนี่ยได้ทำไว้เมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย เราทำเสร็จก็มืดพอดีนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายทุกคนดูเลยนะครับว่าหลังคาของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม อ่านี่นะครับบันไดของเราก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่วันนะ ข้าวของก็เต็มไปหมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นข้าวของสัมภาระของเรานะครับ นี่เลยครับทุกคนก็จะเป็นหลังคาแบบว่า ชมดาวได้นะครับผมถ้ากลางคืนท้องฟ้าเปิดหรือว่าพระจันทร์สว่างเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นแบบ ความสวยงามนะครับในช่วงเวลากลางคืนนะทุกคนนะนี่นะครับผมก็ ทำไว้แค่ชั้นเดียวนะครับจริงๆถ้าทำสัก สองสาม ชั้นเนี่ยผมว่าน่าจะกันฝนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้กันฝนได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคแล้วทุกคนนะ นี่นะครับผม คือทุกคนดูแค่นี้นะดูแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าเราเนี่ยใช้เวลานานมากๆเลยนะครับนะเราเสียเวลากับการทำหลังคาเนี่ยหลายชั่วโมงนะครับนะ นี่ครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะทำให้ไม้ฝ้าของเรานะครับหรือว่าตัวบ้านของเราเนี่ยอยู่ได้นานกว่าเดิมนะทุกคนนะมันจะได้ไม่ผุนะครับจะได้ไม่โดนน้ำนะ โดนแค่แดดก็พอละนะครับผม นี่ครับก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับในยามเช้านะที่ บ้านกลางป่าหลังนี้ของเรานะครับ ที่นี่ก็บรรยากาศยังดีเหมือนเดิมนะครับนะ เสียงนกเสียงกาแต่ว่าเสียงเก้งเนี่ยที่เราเคยได้ยินเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะ <coughs> ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะครับ หรือว่าจะโดนล่าไปแล้วอันนี้ผมก็ไม่รู้ทุกคน หรือว่ามันจะเป็นเพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับมันก็เลยไม่ ลงมากินน้ำบริเวณนี้แล้วนะครับผม นี่นะ ก็เมื่อคืนเราก็นอนข้างบนกันนะครับก็ใช้เปลนะครับปูเอานะครับผม ก็หลังจากนี้นะครับเราก็จะเก็บข้าวของกันละทุกคนแล้วก็ เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับภารกิจกันมามุงหลังคาก็ เสร็จในระดับหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่า เราจะมาต่อเติมอย่างแน่นอนนะครับทุกคนโอเคยังไงก็เดี๋ยวขอตัวเก็บข้าวของก่อนนะครับทุกคน ทำไมไม่ติด หรอ ก่อนจะเดินทางออกจากป่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูไม้ค้ำต้นหนึ่งนะครับที่มันแปลกไปจากพวกนะ นี่ต้นนี้เลยนะครับอยู่กลางบ้านเลยทุกคน นะไม่รู้ว่า รากมันเนี่ย มันขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคือแบบไม้มันยังสดอยู่นะครับไม้มันไม่แห้งเลยนะทุกคนนะเนี่ยถ้าดูต้นอื่นนะครับนี่อันอื่นเนี่ยแห้งนะครับไปเป็นสีน้ำตาลสีเหลืองเลยนะแต่ต้นนี้ยังเขียวอยู่เลยนะทุกคนนะ เออแปลกมากเลยนะครับนี่ ไม่แห้งด้วยนะครับนะยังเป็นไม้สดนะ คือเราเนี่ยตัดไว้นานมากแล้วนะครับตั้งแต่ที่เราเนี่ยทำกระต๊อบได้ทุกคนนะ ไม่แน่ใจว่ามันรากมันงอกเงยขึ้นมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนนะ โอเคครับผมก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับภารกิจการทำหลังคาของเราโดยใช้ พลาสติกแรปนะครับผม หรือว่าที่ซีลอาหารนะครับก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับแต่ก็ลำบากลำบนนะครับเหนื่อยใจเหมือนกันนะ นี่ถามพี่ดีดิว่าเหนื่อยใจไหม ไปเดินทางกลับบ้านดีกว่า นะพี่ๆถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ support กันแบบนี้ไปตลอดนะครับทุกคนก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ